主練満員だよ。
ฮู้ Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีรีส์อบิสอย่างโปรนะครับ ซีรีส์ที่จะเอา footage จากทางบ้านเด็ดๆในการลงอบิสดาวเต็มมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ และวันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับ ไอ ดี ของ ปันปันนะครับ คนนี้เนี่ยเคยส่ง footage เข้าประกวดในอบิสรอบก่อนนั้นนี้นะครับ ก็คือที่นำมาด้วยฮูเต๋าถือหกสามดาวนั่นเองนะครับ และก็เป็นทีมแบบพลังหญิงเลยนะพลังต้นขาล้วนๆเลยสำหรับผู้เล่นคนนี้นะครับ และรอบนี้เขาก็มาในธีมเดิมนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครชุดเดิมเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าเป็นอบิสที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ เขาต้องการพิสูจน์ว่าทีมนี้เนี่ยยังคงเล่นได้ในอบิสใหม่อยู่นั่นเองครับด้วยแบบมันมีท่าที่หลากหลายด้วยมั้งครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาใช้ตัวอะไรบ้าง และเดี๋ยวเราจะไปดู footage การเล่นจริงกันนะครับ ก็เบื้องต้น teaser ให้ก่อนนะคือมีสองทีมนะ ทีมแรกเนี่ยก็คือนี่เลยครับฮูเต๋านะโอ้โหไวเทเซลนะ Yanfei นะครับตัวที่มีหลายคนอวยมากกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะตัวละครตัวนี้นะน่าสนใจสุดๆไปเลย ใครอวย Yanfei บ้างขอเสียงในช่องคอมเมนต์หน่อยนะฮะแล้วก็แน่นอนเย่หลันนะครับเทพเจ้าพลังต้นขา แล้วก็จีนนะอันนี้ก็เช่นกันนะมาแนวเดียวกันเลย แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะ อีกทีมหนึ่งอันนี้ teaser ก่อนเดี๋ยวเราไปดูเต็มๆหลังจากนี้นะก็จะมีไรเดนโชกุนนะเยมิโกะยูล่าและโคโคมินะครับดูเผินๆเนี่ยดูเหมือนเป็นทีมสายรวยพอสมควรนะเพราะมีตัวสี่ดาวตัวเดียว แต่ว่าทีมของผู้เล่นคนนี้เนี่ยแล้วก็ footage นี้ก็คืออาวุธที่ใช้เนี่ยจะเป็นอาวุธสายฟรีหมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปชมผู้สนับสนุนของช่องเรากันสักครู่เดียวเราจะกลับมาดูวิธีการปั้นทั้งแปดตัวละครตัวนี้ ก่อนที่เราจะไปดู footage จริงกันนะครับไปกันเลย ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัย โดยเฉพาะชาว Genshin มีแพ็คต่างๆ มากมายถูกกว่าเติมเองในเกมประหยัดกว่าเห็นเห็นเพียง add ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดังสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกถึง Richman Shop โอเค มาดูกันว่าคุณปันปันนะตอนนี้ปั้นแต่ละตัวยังไงบ้างนะ อันนี้ผมคิดว่าอาจจะอาจจะเหมือนกันกับคลิปที่แล้วนะ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่ก็ให้ดูอีกรอบนึงเลยเต็มๆเผื่อว่าใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วมานะครับผม
うん？
ก็ฮูเต๋านะครับ ให้ดูฮูเต๋าก่อนนะตี เอ๊ะดูตี้นี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนย้อนไปดูอีกตี้หนึ่งไรเดนโชกุนนะครับ เป็น The Cash ขัดห้านะครับหอกนี้เป็นหอกตกปลาสามารถมีได้ทุก ไอ ดี นะครับหอกฟรีที่ดีที่สุดในเกม The Catch นะครับ Artifact ก็เป็น สี่ Emblem ตามภาษาทั่วไปเลยไม่ใช่ สี่ สี่ ห้า Emblem นะ เป็นไรเดน สี่ ศูนย์ นะพรสวรรค์สองแปดสิบนะครับผม stat ก็ประมาณนี้ ห้าสอง หนึ่งร้อยยี่สิบหก สองสามสาม ก็เป็น stat ที่ต้องบอกว่าเอื้อมถึงนะ เอื้อมถึงสำหรับ ไอ ดี โดยทั่วไปนะครับ โอเค อันนี้คือไรเดนนะ ต่อไปเป็นยาเอะถือแมปเปอร์แมนอันนี้อาวุธ craft เลยนะครับ สายฟรีนะ แล้วก็เป็นใส่เซตสองโจมตีโจมตี ซี ศูนย์ เช่นกัน พรสวรรค์หกสิบ สิบ นะครับ นี่บ้านเต็มต้องแบบนี้นะ แล้วก็นี่ฮะ crit rate ห้าสิบ หกสิบห้า crit rate ร้อยสี่สิบสี่โอ้โห นี่ต้องบอกว่าแอบเยอะนะ ค่อนไปทางเยอะนะ เพราะว่ามันมันเป็นสองเซตไง เซตสองชิ้นอะมันจะคัดดีๆได้นะหืมโคโนนี่ attack ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โอ้โห ดอกไม้นี่ก็เอาเรื่องนะ นาฬิกา crit damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตัวของถ้วย electro damage crit rate สาม crit damage สิบแปดก็ประมาณนี้นะแต่ละชิ้นแบบโหชิ้นนี้แบบอย่างเอา โอเค นี่คือยาเอ็ดนะ ต่อไปยูล่า ยูล่าถือดาบสี่ดาว คือผมชอบ ผมชอบยูล่าถือดาบนี้มากเลยอะคือมันดูแบบมันไม่น่าจะแรงขนาดนั้น แต่มันก็เออ มันก็แรงใช้ได้อยู่นะ บวก damage กายภาพนะ สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์นิดหน่อยที่ตีตีไปก็มี damage เพิ่มเติมลงมา artifact เป็นสอง Pale Flame และสอง Noblesse นะครับ คือแสดงให้เห็นว่ายูล่าเนี่ยจริงมันใส่ได้ค่อนข้างหลากหลายนะ เคยเห็นหลายแบบแล้วสอง Pale Flame สอง Attack อะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะเป็นกายภาพสองเซตสองเซตอะไรเงี้ย ก็ได้นะครับสี่ Pale Flame ก็ได้ เออแปด หกสิบนะครับผม แล้วก็ stat ประมาณนี้ ห้าสี่ ร้อยสามสอง ร้อยยี่สิบแปดนะ อี อาร์ นะ อี อาร์ ที่สำคัญนะยูล่าก็ต้องเติม burst หน่อยนิดนึง โอเคอ่ะไปต่อโคโคมินะครับ ถือโอสวอนไออันนี้เป็นอาวุธ เออเรียกว่าอะไรดีอาวุธกิจกรรมแล้วกันนะ อาวุธกิจกรรมก็นับเป็นสายฟรีเหมือนกัน แล้วก็ใครที่ไม่มีอันนี้เนี่ยก็ใช้ไอตัวของสมุดมังกรได้เช่นกันนะครับ เอ่อ artifact เป็นเซตของเขาอยู่แล้วนะครับ เซตประจำตัวโคโคมิเนี่ยจริงก็ดูแค่เลือดพอเลือดประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน Energy Recharge ร้อยสามสิบหกนะครับ อ่าอันนี้ก็คือตี้หนึ่งนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกตี้หนึ่งเออเป็นตี้ของฮูเต๋าจริงตี้ฮูเต๋าเนี่ยจะจะโผล่ก่อน อ่ามาดูกัน ตี้ฮูเต๋าเอ๊ะถูกแล้วถูกแล้วตี้ฮูเต๋าอยู่ด้านล่างถูกแล้วอ่ะ
ヒルチャールのお兄さんがビョ
ฮูเต๋าเนี่ยถือ White Tassel อันนี้คือหกสามดาวนะครับ ผมผมชอบไอไอดีนี้ตรงนี้แหละ คือเขาใช้ฮูเต๋าเล่นหกนี้โชว์ตลอดเลย เป็นเซตสี่ไฟนะ Crimson Witch of Flame เดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถหาเซตนี้ได้โดยการเอา artifact ห้าดาวชิ้นอื่นๆเนี่ยไปผสมในแท่น craft แล้วนะครับ เป็นฮูเต๋า ซี ศูนย์ นะทุกตัวที่ดูมา ซี ศูนย์ หมดนะครับ ซี ศูนย์ หมด อ่าแล้วก็ stat อ่ะดู stat เจ็ดสิบสอง สองร้อยนะครับ คือ
ん
artifact ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ทำ crit damage ได้เยอะเพราะว่าใส่หอกเป็น White Tassel นั่นเอง
ビヨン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 。
โอเค Energy Recharge ไม่มีเลยนะ ก็ไม่ไม่ต้องใช้อยู่แล้ว
さよなら。
อี เอ็ม ค่อนข้างเยอะด้วยนะ อี เอ็ม สองร้อยเก้าสิบสี่ นะ นาฬิกาน่าจะเป็น อี เอ็ม นี่ นาฬิกา อี เอ็ม นะครับโหอย่างดีเลย crit damage crit rate เอช พี ต่อไป Yanfei นะฮะเวลเก้าสิบเช่นกันเหมือนทุกตัวจะเก้าสิบหมดแล้วนะเนี่ย โอ้มีจีนมีจีนเจ็ดสิบกับโคโคมิแปดสิบอันนี้ก็เป็นวิธีปั้นอันหนึ่งเหมือนกันก็คือตัวฮิวเนี่ยเราไม่ต้องปั้นเต็มก็ได้นะไว้เจ็ดสิบแปดสิบได้นะครับ อ่ะภูเต่าเก้าสิบนะ พรสวรรค์สิบสิบสิบจัดเต็ม อ่ะไปต่อ Yanfei crit rate สี่สิบ crit damage ร้อยแปดสิบ
ほれ。
อาวุธที่ใส่คือ Force Barrier นะเอ่ออาวุธจากไอ้ภูเขาน้ำแข็งเหมือนกันนะอันนี้ก็นับเป็นอาวุธสายฟรีนะครับ Artifact โอ้โหมีเซตสี่ไฟสองอันคืออะไร เป็น Yanfei ซี หก นะอ่ะอันนี้อาจจะเป็นกลุ่มดาวแปลกๆอันนึงใน ไอ ดี นี้นะครับอาจจะเพราะอวยมากนะครับ Yanfei ซี หก ซี สี่ เนี่ยเปิดโล่ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่เบานะสำหรับ Yanfei นะ ซี หก ไปเลยแล้วโอ้โหพรสวรรค์ก็ดูอวยมากๆนะครับ โอเคเย่หลันเย่หลันใส่ฟาวเนียแน่นอนนะขัดสองนะครับ ฟาวเนียขัดสองก็เป็นอาวุธสายฟรีเหมือนกันนะทุก ไอ ดี มีอยู่แล้วเป็นเซต เอช พี กับ Noblesse นะครับ Artifact เซตแบบเหมือนเซตประหยัดอะไม่ไม่ต้องฟาร์ม emblem ใหม่นะครับใช้เซตนี้แทนนะ แล้วก็ crit rate แปดสิบสี่ crit damage ร้อยสี่สิบสี่ วิ stat ดีมาก แล้วตัวสุดท้ายจีนนะ ก็เป็นดาบคราฟอินาซุมะขัดห้า Artifact สี่ลมเอาไว้ปั่นลมเฉยๆนะจีน ซี สอง อันนี้อาจจะอาจจะแอบแบบมีผลนิดหน่อยคือมันก็ไม่เชิงสายฟรีแล้วล่ะจีน ซี สอง เนี่ยเพราะมัน buff เพื่อนได้นะ buff move speed กับ attack speed ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าเยอะขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่หรอกนะผมคิดว่าจีน ซี ศูนย์ ก็ไม่น่าต่างกันมากสำหรับทีมนี้นะครับเพราะพรสวรรค์ไม่ได้เต็มด้วย โอเคและนี่ก็คือแปดตัวที่เราจะได้เห็นกันนะว่าแล้วก็เราไปดู footage การเล่นจริงของเขากันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันด้วยห้องที่หนึ่งก่อนนะครับกับปาร์ตี้ของไรเดนโชกุนนั่นเองนะฮะมาดูกันว่าจะแพรวพราวขนาดไหน
逃げ道は呪言
Abyss รอบนี้เนี่ยก็เจอไดโนเสาร์หุ่นนะครับโอ้โหมาก่อนเลยสองตัว
律令。
騒乱の遺骨。
มาแล้วยาเอะปักเสาโคโคมิปล่อยแมงกะพรุน
そうせよ、憲兵王は立
ยูล่ากด burst ไปแล้วนะครับฟาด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 โอ้ยฟาดโดมากเอาดิเอาดินี่แน่ดูดิ ulti จะเท่าไหร่อุ้ยเอาโคโคมิมากดก่อนด้วยเอ้า
あれ狂いなさい。
姿を残す
สลับยูล่าออกไปเลยเหรอเพื่อทำ damage โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนตัวอย่างนี้งั้นเหรอโว้
直無限無我の境地。
คือเข้าใจว่าดาบยูล่ามันจะระเบิดทันทีนะแล้วไรเดนฟันต่อด้วยตอนนี้มองไม่เห็นเลือดมอนแล้วนะครับเห็นแต่ไรเดนนะฮะโอ้โหกล้องซูมจัดๆตอนนี้
有限なる乱
และยาเอะออกมาผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
姿を残す呪言直。
เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
ご安心を。
ลดไปประมาณสามในสี่ครับยาเอะเต้นต่อโคโคมิออกมาตีตีตี
深海の加護。
ตีตีไรเดนสับโอ้โหแล้วทำไมมันต้องมายืนตรงมุมขนาดนี้ด้วย
ひゃっ
เป็น footage ติดมุมนะโอ้โหไรเดนสับเละเทะเลยนะแบบยืนสับแบบไม่กระเด็นนะข้างๆแมงกะพรุนโคโคมิเอาวะ
裁きの怒律令
ไดโนเสาร์หุ่นตายไปแล้วสองตัวอันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะตัวบินนะ
呪言直。粉々よ、長老のようにうなれ。
ยูล่าฟัน burst นี่นะแล้วสับต่อสับต่อตีธรรมดานี่เนี่ยอีค้างปับเข้าไป ดาบใหญ่ระเบิดเดี๋ยวดูซิเท่าไหร่รอดูนี่แน่ แปดหมื่นสี่นะก็ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะนะเพราะว่าเป็นอาวุธสี่ดาวนะครับแล้วเป็นเซต Noblesse นะฮะ
呪言律令無我の境地。
ไรเดนฟาดเข้าไปห้าหมื่นสับสับสับนี่เนี่ยมีเสายาเอเติม
やっ
damage ตลอดนะครับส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 ับแมงกะพรุนยังอยู่และเรียบร้อยนะครับห้องแรก ผ่านไปได้นะครับ คือเป็นตี้ที่แบบตัวนอกสนามยาเอะโชกุนโคโคมิได้สามตัวเลยอะแล้วยูล่าออกมา burst ตอนที่ยูล่าไม่มีก็มีไรเดนมาเล่นแทนให้นะครับ โอ้โห มาถึงห้องสองครับ เยหลานเชื่อมเชือกนี่กด burst ก่อน จีนนะฮะ สับ <laughs> แทงกระเด็นไปหนึ่งทีหูเต่ามาแล้วจิ้มจิ้มจิ้มโอ้โหไวเทเซลจิ้ม โอ้ไอตัวไอตัวถือปืนตายไปแล้วนะ หูเต่า burst ไปหุย ผมเห็นเลขแสนสองเลขมองผิดหรือเปล่าไม่น่าผิด โอ้โหไม่ธรรมดา เยหลานครับ burst มาต่อครับ Yanfei ก็มาเหมือนกันนี่สลับกันเล่นได้นี่นะ Yanfei ยิงยิงติดระเหยนะครับ เยหลานผู้ combo ได้กับตัวไฟทุกตัวในเกมนี่ลงไปชาร์จตีนี่ตีธรรมดาชาร์จตีสองหมื่นนะครับติดระเหยสองหมื่นนะ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะแล้วก็ติดไฟอยู่นี่ติดระเหยใส่ต่อจากเยหลานหกหมื่น damage คูณสองไป เยหลาน burst ต่อเนื่องมากครับ Energy Recharge เพียงพอนะเอาไอตัวสายฟ้านี่ก่อนนะครับเดี๋ยวมันเปิดโล่จะไม่มี damage เอานี่หูเต๋าจิ้มจิ้มเห็นเลขประมาณสี่หมื่นนะเมื่อกี้จิ้มจิ้ม สองหมื่นแปดสี่หมื่นได้อยู่ทางนี้จิ้มตัวสายฟ้าตัวใหญ่ตายไปแล้ว แล้วก็เยหลานตัดเชือกต่อเก็บพลังงานนะครับเก็บพลังงานพลังงานมาพอดีเลยเต็มกดนี่เนี่ยโอ้แล้วตัวนี้เปิดโล่พอดีเจอไอ้ลูกบาศก์น้ำเยหลานครับ ล้างโล่ไฟได้ยืนมึนไปเลยแล้วเป็นตัวสุดท้ายด้วยนะครับ ทางนี้เจ้าของไอดีเล่นแบบ ยืนรอครับ ยืนรอ cooldown skill นี่หว่าโอ้จะเก็บพลังงานไปเล่นห้องต่อไปนะฮะตัวนี้ โอ้นี่ครับตัดเชือกครับนี่รออนุธาตเข้าก่อนเออเนี่ยเวลาเหลือไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนี่เหลือสาม สองคอยฆ่านะครับ ก็ได้สามดาวเหมือนกันนะฮะ เทคนิคนี้เนี่ยก็เอาไปทำตามได้นะคือเก็บพลังงานก่อนถ้าเกิดเวลาเหลือแบบเล่นเร็วกว่านิดหน่อยเนี่ยเก็บไปเล่นห้องถัดไปได้นะครับเป็นเทคนิคที่ดีนะเพราะว่าในอบิสเนี่ยพลังงานมันต่อกันนะครับเลือดด้วยนะครับ ทางนี้ห้องที่สอง ไรเดนมา อ่าเหมือนเดิมนะยาเอะปักเสาห้องนี้มีตัวธาตุสายฟ้าด้วยนะครับน่าต้องเล็ง damage ใส่ตัวนั้นก่อนหรือเปล่าไรเดนครับอุ้ยไรเดนสับใส่ตัวธาตุสายฟ้าเลยนะโอ้โหเมื่อกี้ประมาณสี่หมื่นมั้ง ตีธรรมดาต่อและไรเดนตีแป๊บเดียวสลับออกไปแล้วนะครับยูล่าสลับมาแทนนะกด Q แล้วก็ E ฟาดฟาดนี่ E ค้างฟาดฟาดเหมือนจะไม่ได้เน้นให้มัน perfect combo อะไรมากมายด้วยโอ้โหสองแสนเลยเหรอ ว้าวยูล่าครับน่าจะติด cri ครับสองแสนไปนะครับ burst ไอตัวสายฟ้าลงได้เลยครับไอตัวนั้นน่ะ damage สายฟ้าน่ารำคาญมากนะไอตัวนักเวทเรียกแมงวันของฟาตุยนะ อันนี้ไรเดนครับมาสับต่อยาเอะผ่าเปรี้ยงไว้ติด Hyper Bloom ด้วยโอ้โหป้าป้าป้าโอ้มันมีไอตัวธนูไม้อยู่ข้างๆมันมันมีเหมือนธาตุไม้แปะมาด้วยให้เราด้วยนะ โคโคมิยืนตีแป๊บหนึ่งฮิวเพื่อน ไรเดนออกมาสับเปรี้ยงห้าหมื่นตีธรรมดาต่อตีธรรมดาช้าตีตีช้าตีโอ้ไอตัวผู้หญิงอึดอยู่นะไอตัวนี้อึดมากครับยังไม่ตายสักทีไรเดนกด E มาต่อยาเอะปักเสาหนึ่งสองสามไรเดนสับ ยังไงอีกยังไม่จบ ต้องมาสับไอ้ตัวผู้หญิงนี่ต่ออีกยูล่าตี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 ธรรมดาครับและไรเดนปราบเลยเหรอเลือดเหลือนิดเดียวเองนะ
稲光すなわち永遠なり。
ได้แล้วครับได้สามตัวแล้วเหลือตัวสุดท้ายไอ้ตัวคนนี่เลือดไม่น่าเยอะเท่าไหร่ครับมันเป็นลูกกระจอก โอ้โหแล้วก็ฆ่าได้จนได้นะใช้เวลานาทีประมาณนาทีเกือบครึ่งนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะแต่ว่าห้องหลังเนี่ยเป็นบอสครับจะเป็นยังไงบ้างกับฮูเต๋า มาถึงจีนป้ายลมก่อน ป้ายลมเล่นๆนะน่าจะเก็บพลังงานนะเมื่อกี้นะเก็บพลังงานเฉยๆนะ
痛がっちゃいない。
โอ้โหแล้วโอ้โห timing ตัดเชือกครับก่อนก่อนมอนออกมานิดนึงอ่ะมอนมาละ
どの目が出るかしら。
damage มันเข้าแล้วทีนี้ หูเต๋าจิ้มจิ้มสี่หมื่นนะครับสี่หมื่นนะฮะสี่หมื่นหนึ่งครับ โอ้โห ขนาดแบบไอ้ตัวนี้มันต้านไฟเนี่ยหูเต๋าก็ทำ damage พอได้อยู่นะครับแสนหนึ่งเมื่อนะเมื่อกี้
かかれ。
เมื่อกี้ถ้ามองไม่ผิดคือเห็นเลขแสนหนึ่งนะฮะ เยหลานครับเบิร์ต่อครับนี่ครับนี่เล่น one take ด้วยนะนี่ไม่ได้แบบไม่ได้ตัดระหว่างคลิปไม่มีการแบบไปเล่นห้องหนึ่งเสร็จไป
いざ。
reset มาเล่นห้องสองไม่มีนะครับอันนี้ long take นะฮะ หูเต๋าจิ้มจิ้มเยหลานก็ทีละเจ็ดพัน เจ็ดพันนี่ถือว่าแรงนะ ทางนี้บอลลดไปครึ่งหลอดแล้วครับเล่นอยู่สองตัวนี่แหละ Yanfei มาอยู่แค่เป็นเป็นอะไรอะ
急がなくてもいいのよ。
buff ปาร์ตี้เฉยๆนะ
はあ、
<laughs> buff party บวกพลังโจมตี
剣 に力。
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นแบบสองไฟสั่นท้องนะแค่นั้นนะฮะ อันนี้โอ้นี่ไง
下がれ。
เอา Yanfei มาเปิดโล่ตรงนี้สะท้อนการโจมตีของบอสครับ
痛がっちゃいない。
Yanfei มีประโยชน์อย่างนี้นี่เองนะฮะ
終わりね。
อัจฉริยะจะจัดเอา Yanfei ซี สี่ มาสะท้อนตรงนี้ฮะ เพราะถ้าไม่มีโล่เนี่ยเมื่อกี้มันโดนนะมันมันหลบไม่ได้นะเมื่อกี้แล้วไอ้บอสเนี่ยมันจะไม่โดน damage ด้วยนะ ถ้าเรามีโล่เนี่ยบอสมันจะเลือดลดแบบเจ็บเองอ่ะเจ็บเองเยอะเลยนะตรงนี้นะ
かかれ。
โหแล้วเย่หลันกับฮูเต๋าเอามายิงต่อจีนช่วยพุ่งด้วยนะจิ้มด้วยนะ ก็เหมือนจะทันแล้วนะเหลือเวลาอีกประมาณสิบวิครับเหมือนจะมีความเก็บพลังงานอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเอาเย่หลันมาเล่นนิดหน่อยเนี่ย
痛がっちゃいない。
พยายามเก็บคิวเย่หลันเอาไว้ให้พร้อมนะครับ แล้วก็ค่อยฆ่ามอน โอ้โหเหลือเวลาพอดีเป๊ะอีกแล้วครับเหลือสามวินะฮะกับห้องที่สองนะครับ สวยงามนะฮะแต่หลักๆเนี่ยก็คือเย่หลันฮูเต๋าเลยสองตัวเนี้ยจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเดียวเลยแล้วเดี๋ยวนะทำไมมันไม่โดนมอนตีเลยเหรอวะ <laughs> เลือดไม่ลดเลยเหรอ ตีแรกเนี่ยเข้าใจได้เพราะมีโคโคมินะ โอ้หรือตีหลังก็มีจีนไงใช่ไหมมีฮิวจีนอยู่
裁きの律令。
อันนี้ยาเอะปักเสาก่อนเหมือนเดิม
ご助力を。
ยาเอะเล่นง่ายนะ
わめきなさい。この
ยูล่าครับ burst อัดไปเลยนะอัดตัวใหญ่ไปเลยนะตัวเล็กๆมันว่ายน้ำมาเองนี่ตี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 ฟาดฟาด ดาบจะลงแล้วเปรี้ยงเข้าไป เก้าหมื่น ครับตอนนี้ยาเอะครับ
律令呪言。
ปักเสาหนึ่งสองสามโคโคมิ
深海の
burst เออยืนตีแป๊บหนึ่งฮิวเพื่อนหน่อยฮิวไรเดนแป๊บหนึ่ง แมงกะพรุนมาพอดีเอาลงแมงกะพรุนก่อน
有限なる来
ยาเอะออกมานี่ผ่าสามทีเปี้ยงปังปังไรเดนออกมาปาต่อ
諸稲光すなわち永遠なり。
คือแต่ละตัวมันไม่ได้แบบไม่ได้แรงเวอร์เลยเห็นปะคือไรเดนก็แค่แบบหลักห้าหมื่นหกหมื่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแบบต่อเนื่องจัดๆแล้วตัวนั้นออกตัวนี้เข้าตัวนู้นออกตัวนั้นเข้า
律令
แล้วมีเสายาเอะตลอดนะ
諸
รวมถึงแมงกะพรุนโคโคมิเนี่ยทำ electro charge ตลอดครับ
騒乱 の憩い。
結束せよ。
ยูล่าสับไปอีกนี่สับสับพลังงานจะมาแล้วไรเดนมาก่อนเอาไรเดนมาสับก่อน
ここより寂滅の時。
ไรเดนไม่ได้สับโดนอะไรเยอะด้วยซ้ำแต่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหหรือมันโดนนอกจอวะ ไรเดนสับประมาณทีละ สองพัน แปดพัน นะฮะ อันนี้มอนครับตายหนึ่งตัวแล้วเฉลี่ยเลือดลดใกล้ๆกันทุกตัว
呪言。
ยาเอะเรียกเสาโคโคมิ combo เหมือนจะชอบเล่น combo นี้นะเอายาเอะมาก่อนใช่ไหมปักเสาเสร็จโคโคมิเล่นต่อ
無我の境地。
แล้วก็ไรเดนปาดเรียบร้อยได้สามตัวแรกไปฮะ
見切りました。
อ่าไปต่อครับที่ไอตัวไอตัวเชื้อรานะไอตัวเห็ดนะเห็ดยักษ์สามตัวนะสามธาตุนะ
チョック。律令。粉々よ。
นี่เนี่ยยูยูล่าอัดไปก่อนหนึ่งตัวเลย
兵糧のようにうなれ。
อัดตัวน้ำก่อนนะดูเหมือนนะอัดตัวน้ำก่อนเดี๋ยวตัวน้ำแข็งกับตัวธาตุไม้บินมาหาเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ย แล้วโอ้โหสองแสนตายหมดเลยเหรอ
逃げ道はあり。呪言。
เฮ้ยมันบางขนาดนั้นเหรอไอไอ
ここより
เชื้อราเนี่ย
寂滅の時。
โอ้โหยูล่า burst สองแสนระเบิดไปสองตัวนะครับไรเดนครับสับตัวไม้ต่อโอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ตัวนี้มันเลือดน้อยกว่าไอ้ล็อตล็อตแรกด้วยนะครับ ได้ไปแล้ว ทีนี้บอสตัวสุดท้ายครับบอสนกไม้ผมชอบบอสตัวนี้มากเลยอ่ะผมผมชอบบอสตัวนี้มากเลยไอ้นกเนี่ย
糸よ。
มันน่ารักดีนะครับเอาจริงผมไม่ค่อยอยากฆ่ามันเท่าไหร่นะผมว่ามันเป็นบอสที่แบบออกแบบได้น่ารักมากเลย อยากเก็บเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ หูเต่าครับจิ้มจิ้มไปสี่หมื่นแปดอยู่นะสี่หมื่นแปดไม่ติดคีประมาณหมื่นหกติดคีห้าหมื่นนะ นี่ขนาดถือหอกสามดาวนะโอ้โหแล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้ burst แสนสามนะ what แล้วถ้าถือโฮมาจะขนาดไหนครับเนี่ยโอ้โห หูเต่านี่มันแรงจริงนะตอนนี้โอ้ Yanfei ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยหูเต่าจิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้มเฮ้ยตัวนี้เหมือนบอสมันอืดขึ้นมาเนี่ยเหลือประมาณสองหมื่นนะเจ็ดพันสองหมื่นเอาห้าหมื่นแล้วโอ้เมื่อกี้บอสมันเหมือนเพิ่ม defense แป๊บนึงนะ เฮ้ยเมื่อกี้เอาเย่หลันมาทำไอ้นี่ด้วยโอ้
ボン。
เอาเย่หลันมาทำ bloom นะติดเมล็ดพืชแล้วเอาเอา Yanfei มาระเบิดเมล็ดพืชนะฮะได้ damage เพิ่มด้วยนะจากปฏิกิริยาเบอร์เจียนเมื่อกี้ เย่หลันกับพลังงานใหม่กดลูกเต๋าเหลือเวลายี่สิบวิดูน่าจะพอดีพอดีอยู่ครับจีนกลางพื้นฮิวแล้ว หูเต่าครับอีฟาดฟาดนี่นะจิ้ม จิ้ม จิ้มเหลือสิบวิเหลือสิบวิหูเต่ากด burst ทันไหม หูเต่ากด burst ไหมโอ้ไม่กดเลยเหรอเอากด burst พอดีเลยปิดท้ายห้าหมื่นจบไปนะฮะ จบลงไปสำหรับ footage ของเรานะครับก็จะเห็นว่าไม่ได้ตึงเกินไปแล้วก็ไม่ได้หย่อนเกินไปเหมือนกันนะครับในท้ายของแต่ละห้องเนี่ยก็มีการเก็บเกจเก็บท่าไม้ตายนิดหน่อยเพื่อให้พร้อมสำหรับห้องถัดไปใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะครับเพื่อแลกกับการปั้นที่มันไม่ได้เต็มที่ของแต่ละตัวนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางการปั้นให้กับใครบางคนได้นะที่กำลังแบบปั้นทีมตัวเองให้ผ่านอบิสดาวเต็มนะครับหรืออย่างน้อยเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจได้ก็เยี่ยมไปเลยนะครับและใครที่มี footage แบบนี้ที่อยากจะส่งมาเข้าประกวดได้มาออกช่อง Lakoi Play อย่างนี้เนี่ยก็สามารถ inbox มาทางไอเพจ Facebook Lakoi Play ได้เช่นกันนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีทีมไม้เลยสำหรับอบิสรอบใหม่นะใครที่ปั้นแบบทีนารีเวลเต็มกับแบบนักเดินทางอะไรเงี้ยหรือตี้ไม้สายฟ้าอะไรก็ได้เนี่ย
ルチャールのお兄さんが病気になった。ルチャールのお兄さんが。
สามารถส่งมาเข้าประกวดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ Lakoi Play ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย